สวัสดีค่ะพวเทยานะคะ วันนี้พี่น้องคริสตจักรศรีราชาได้มาเยี่ยมชมบรรยากาศคริสตจักรบังจู และเนอร์เซอรี่ที่ถูกสร้างขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยมีความร่วมมือจากบริษัท TFL คริสตจักรบังจูคริสตจักรศรีราชา และพี่น้องที่มีส่วนร่วมในการถวายค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องทุกๆคนได้มา นมัสการและอธิษฐานอยู่ที่ชั้นสองของคริสตจักรศรีราชาบังจูค่ะ บรรยากาศและความรู้สึกของพี่น้องที่มาในวันนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมได้เลยค่ะ
พระเจ้าทรงมีแผนการที่ทรงให้โบสถ์ศรีราชาและโบสถ์บังจูเกาหลีไทยร่วมกันก่อสร้างคริสตจักรศรีราชาบังจูขึ้นเพื่อให้เป็นสถานที่ที่นำวิญญาณ และประกาศข่าวประเสริฐ และขอพระเจ้า เจ้า ทรงนำให้การก่อสร้างสำเร็จราบรื่นจนถึงวันสุดท้าย ด้วยเถิด
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุก
พระยาเวจอมทัพตรัสว่า ศักดิ์ศรีของพระนิเวศหลังนี้จะยิ่งใหญ่กว่าหลังก่อน และในสถานที่นี้เราจะให้สันติสุข พระยาเวจอมทัพตรัสดังนี้แหละ
สดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อที่หนึ่งบอกว่า พระยาเวห์ ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ขาดส่วนอาเมน 여호와는 나의 목자시니 내가 부족함이 없으리로다. 아멘.
สุดท้ายด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบ ในองค์พระเยซู
และเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคริสตจักรแห่งนี้ค่ะ
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้า
구원하시는 기관인 교회를 한국에 세우시고 태국에 세우심을 감사드립니다.
ขอบคุณพระเจ้าให้สร้างโบสถ์ที่เกาหลีด้วย ประเทศไทยด้วย
교회들을 통하여서 택하신 당신의 백성 구원을 이루어 주시옵소서.
เรารู้ว่าพระเจ้าจะให้ทุกคนมีความรอดในโบสถ์ของศรีราชาบังจู
It is a very uh, 큰 issue uh, to construct uh, this church uh, because uh, this church uh, was made by Korean uh, Bangju Church และ uh, Sriracha uh, Church ด้วยกัน Uh, this is very 큰 issue. Yeah.
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าให้เรามาที่นี่แล้วก็มีโบสถ์ได้พอขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทำทุกอย่างแล้วเออเราอธิษฐานอย่างเดียวพระเจ้าอวยพรเราขอบคุณมากค่ะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้ารักพระเจ้าค่ะ <laughs> พระเจ้าแสนดี
รู้สึกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นความรักของพระองค์ที่มั่นคงที่ขยายแผ่นดินของพระองค์ออกมาเพื่อให้ออกไปทั่วโลกตามที่พระองค์ทรงตรัส ที่ทุกคนจะได้รับความรอดขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่นี่ด้วย
This area is the factory, around this factory. Uh, there is no any the church and uh, related any building. So this is uh, one of the God message to us to the some the direction to the future in our this area.
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคริสตจักรใหม่ วันนี้ได้รับการเจิมอย่างมากมายเลยค่ะ ก็รู้ว่าพระพรของพระเจ้าจะเทลงมาเหนือที่นี่ และประชาชาติต่อประชาชาติจะได้รับความรอด ชุมชนที่ตำบลบึงจะได้รับความรอด และเราจะเป็นผู้ประกาศไปสู่ปลายแผ่นดินโลก ขอพระเจ้าอวยพรชุมชนแห่งนี้นะคะ และขอให้ทุกคนได้รับความรอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีใจที่มีคริสตจักรเพิ่มอีกที่หนึ่งในศรีราชาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นที่ที่ใกล้กับบริษัท TFL ด้วยค่ะ
ก็อยากขอบคุณพระเจ้าได้ที่เราได้ สร้าง ได้มาร่วม ด้วยกันที่จะ มีโบสถ์ใหม่ที่จะมีคนของพระองค์เข้ามา ที่จะรับใช้พระองค์
เอ่อดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับคริสตจักรใหม่ที่นี่นะครับ ก็รู้สึกปลาบปลื้ม มีสันติสุขในในใจ ก็หวังว่าในอนาคตก็อาจจะได้มาที่นี่ ครับ
พระเจ้าค่ะที่ทำให้คริสตจักรนี้เกิดมาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า พระเจ้าอวยพรและสวัสดีค่ะ
การอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว